หามุมก่อน <laughs> หามุมก่อน หามุมหารอยขุมขน วันนี้มีแดด สิพายางลัดธง <laughs> สิพายางลัดธงไป ไปชมสวน อ่า ไปชมสวน สวนผัก สวนผักฝรั่ง <laughs> สวนผัก สวนผักที่ฝรั่งเพิ่นปลูก ปลูกแบบเป็นเรือน เขาเอิ้นอิหยังเนี่ย หม้องเขาเจ้านั่งกินกาแฟนะ <laughs> สิพาไปชมพริก เออ ไปรีวิวพริก พริกฝรั่ง พริกไทยว่าเผ็ดแล้ว ฝรั่งบอกว่าพริก พริกตัวนี้ชื่อว่า ชื่อว่าหยังน้อ อิหยังล่ะเฮีย จำได้แต่ฮอตฮอต <laughs> ฮอตฮอตเผ็ดเผ็ดนี่แหละ รู้แต่ว่ามันเผ็ดอ่ะ ก็บ่รู้ว่ามันจะเผ็ด ก็นึกว่ามันของไทยนี่แบบ ก็นึกว่ามันของไทยนี่เผ็ด เผ็ดสุดก็ว่ามันพริกไทยแล้วประมาณเนี้ย เขาบอกว่าเขาการันตี ซื้อมาซองหนึ่งประมาณสี่ห้าเม็ดนี่แหละ เขาว่าปลูกได้ ได้แค่ซองละบ่ บ่กี่ต้นน่ะ เพราะว่ามัน มัน มันบ่ค่อยติด มันปลูกยาก อ่า ได้รอดมาประมาณสี่ห้าต้น สิพาไปเบิ่ง พาไปรีวิว พริก พริกฝรั่ง เขาว่าเผ็ด เผ็ดจริงแค่ไหน จะพาไปเบิ่งความเผ็ด เพราะว่าตอนนี้ อ่า สีแดงอองตองแล้ว <laughs> สิเบิ่ง สิอองตองสู้พริกยายไพรได้บ่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวใส่ยูนิฟอร์มก่อน สิพายางลัดธงใส่ ใส่เกิบบูท <laughs> ยางลัดธงถ้ายางอ้อม เอ้ยแต่ยางอ้อมมันไกลสิยางลัดธงตรงไปเลยใกล้ๆ ไม่ไกลค่ะไม่ไกล สิพาเขาไปเบิ่งสวน สวนที่ยายไพเคยรีวิวอ่ะ มะเขือเทศอ่ะ มะเขือเทศฝรั่ง สิพาไปเบิ่งพริกฝรั่ง แล้วว่ามันเผ็ด เผ็ดจริงแค่ไหน จำชื่อบ่ได้นะอีหยังนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ในสวนอาจจะมีซองเหลืออยู่ บอกเพิ่นไปแล้ว บอกเพิ่นไปแล้วว่าสิแอบไป เขาบ่อยู่บ้าน <laughs> เขาบ่อยู่บ้านสิเป็นร้อยสิเป็นร้อยมาซิม <laughs> มันจะเผ็ดจริงแค่ไหน พริกไทยว่าเผ็ดแล้ว ไปเบิ่งว่ามันสิสมที่เขาการันตีความเผ็ดว่าพริกฝรั่งตัวนี้เผ็ดจริงๆ แล้วก็ปลูกยากด้วย ไปชมกันค่ะ เอาต่อไปเป็นรีวิว รีวิวพริก อ่า นี่เลย พริก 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 แดงแจ่มเลย เห็นไหม สวยไหมคะ สวยไหมคะ โอเคอยู่นะ พริกแบบ อื้อหือ พริกไทยว่าเผ็ดแล้ว อันนี้คือแบบรุ่นแบบ แค่มือแตะกระแสบแล้วประมาณเนี่ย พริกของ เขาอันนี้อะไรนะ เขาซื้อมาปลูกอะซื้อแพงนะพริกแบบแค่บอกกี่เม็ดเองแต่ว่ามันเผ็ดอะ ซื้อว่าอย่างไรจำบ่ได้บาทนะ เนี่ยกำลังแบบอย่างฉ่ำเลยอะ ดกด้วย อืม แดงอย่างแจ่มเลยสีสวย พริกอย่างนะ โอ้ยใคร รู้จักมั่งพริกที่แบบเผ็ดๆอ่ะ อันนี้ว่าเป็นพริก อันนี้ว่าเป็นพริกเมืองไทยนะ พริกพริกฝรั่งนี่แหละ ที่มาจาก ซองมันอยู่ใส่เนาะ เขาเอาซองให้เบิ่งอยู่เด้เผ็ดเผ็ด ใครไม่เชื่อต้องมาชิม แต่ถ้าจะให้ยายไพชิมคงไม่ไหว <laughs> แดงสะใจ มีแค่สามต้น แต่แบบ เหลือกินเหลือใช้เลยขอบอก ไส้ทะลัก รับประกันความเผ็ด ถุงหนึ่งมีแค่บอกกี่เม็ดนะ แล้วก็ บางบางบางคนก็คือพอพอแล้วบ่บ่ติดอะบ่บ่ขึ้นบ่บ่โพเลยก็มี แล้วแต่ แล้วแต่แบบ มือใครเย็น <laughs> ประมาณนี้นะนะมือใครเย็นประมาณนี้เลย รีวิวพริกด้วยค่ะ พริกสวยๆกำลังแดงแบบแจ่มๆเลย เผ็ดแซ่บ <laughs> เผ็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครไม่เชื่อก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยการชิม ว่ามันเป็นพริกแท้หรือพริกปลอม